NISSAN NAVARA D สี่สิบ เสร็จแล้วนะครับผมมามาดูการคันนี้มีอะไรบ้างนะครับผมคันนี้ทำสีภายนอกให้ใหม่นะครับ สีเงินสวยงามนะครับ เบอร์ตรงเดิมโรงงานเลยนะ แล้วก็ดูภายนอกก่อนไฟหน้าเปลี่ยนใหม่เลยนะ ทั้งสองข้างแล้วก็ตัดหมอกก็เปลี่ยนใหม่ แล้วก็ใส่ใส่ไฟ แอล อี ดี ให้ทั้งหมดเลยนะครับผมล้อกลึงหน้าเงายางเปลี่ยนใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับ คุ้มค่าเลยนะฮะนี่สีสันข้างนอกสวยงามเลยพร้อมใช้งานได้ทันที ยางหน้ายางหลังเบิกใหม่นะครับ ไม่ได้เอายางเปอร์เซ็นต์ใส่ให้นะ ล้อกลมทุกเม็ดทุกทุกวงนะครับ ไม่มีสันไม่มีดุ้งไฟท้ายเบิกให้ใหม่ สวยงามนะครับผมเนาะอันไหนไม่สวยเราก็ทำให้ใหม่ อันนี้ฝาท้ายเปิดได้ปกตินะครับผม มือเปิด มือเปิดนาวาร่าที่ชอบหักเปลี่ยนใหม่ให้หมดแล้ว ท่อใส่ตัวปลายไดออกให้แล้วนะครับผมเนี่ย ปลายไดสีเนี่ยโอเคไปไปต่อไฟท้ายเบิกใหม่ทั้งคู่เลยนะครับผมเห็นไหมสีสันสวยงามพร้อมใช้งานเลยนะครับคันนี้ไปเดี๋ยวไปดูภายในกันต่อ Navara D สี่สิบ นะครับคันนี้ทำเสร็จแล้วนะครับผมมา ภายในดำอู้สวยงามเลยนี่เห็นไหมมีเสียงที่ดิดดิดดิดอันดับแรกที่เห็นเลยคือ แผงข้างเป็นแผงสีดำแล้วก็เป็นกระจกไฟฟ้าแล้วก็เป็นผ้าอาคันทาร่านะ อันนี้เป็นอาคันทาร่านะครับเนี่ยสวยงามนุ่มนิ่มมือด้วยนะแล้วก็ของของเดิมเขาจะเป็นพลาสติกแห้งๆแข็งๆเบาะหนังดำใหม่นะครับผมสวยงามเลยนะดำเรียบเนียนสวยงามเลยดำด้ายแดงแล้วก็มีมีจอมีจอสองดินให้นะครับผมอย่างแจ๋วเลยนะเครื่องเสียงนะมีแอมเล่นแล้วก็มีปีนะครับผมเครื่องเสียงดังกระหึ่มหัวกงหัวเกียร์เปลี่ยนให้ใหม่แล้วถุงเกียร์เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่หมดเลยคันนี้นะทำนี่กับรถจะใช้เองกระจกกระจกมองมองหลังเป็นแบบมีเข็มทิศด้วยนะ เห็นไหมตัดแสงแล้วก็มีเข็มทิศด้วย ไปทางขวาอีกนิดนึงอ่ะเดี๋ยวดูวัดบูธกัน วัดบูธรุ่นใหม่ล่าสุดหน้าดำเข็มทองนะ เราใส่ให้เลยนะครับผมครบทุกอย่างนะครับผมเลขไมล์แสนเก้าเก้ากว่านะครับคันนี้เครื่องดีเจดีนะมามาดูข้างหลังกันต่อ เครื่องเสียงเบิกใหม่ให้ทั้งชุดเลยนะครับผมตู้เตอร์ลำโพงลำโพงทุกอย่างเก็บใหม่ให้หมดแล้วนะครับผมเอ่อแล้วก็แล้วก็ซับซับสิบนิ้วซับสิบนิ้วเหล็กหล่อไว้คู่นะครับนะแจ๋วเลยดังตึ้มกระหึ่มเลยคันนี้นะไม่ต้องมีมันไม่ต้องไม่ต้องไปใส่เครื่องเสียงเพิ่มอีกแล้วนะครับคันนี้คันเดียวจบเลยนะซื้อซื้อซื้อทีเดียวจบเลยเดี๋ยวไปดูข้างหน้าเครื่องกันต่อไปคันนี้แจ๋วเลยครบหมดแล้วล้อยางสีล้อยางไฟเครื่องเสียงท่อเทอร์ครบหมดแล้วท่อไม่ดังนะครับผมท่อเราเรารับประกันว่าโอนผ่านขนส่งแน่นอนนะแล้วก็มาดูข้างในกันครับมาปึ๊บขอค้ำนิดนึงนะเห็นไหมห้องเครื่องแจ๋วเลยนะนิสสันคันนี้นะคันนี้นะเขาเปลี่ยนเทอร์โบเป็นโบดีแม็กสามพันให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมตัดปัญหาเรื่องเทอร์โบพังของดีแม็กไปเลยนะเนี่ยมีโบมีท่ออินเตอร์มีกรองอากาศให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ท่อไอดีก็เปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะครับผมคันนี้ไม่มีปัญหาเรื่องเครื่องเกียร์ความร้อนอะไรไม่มีนะหม้อน้ำเป็นหม้อน้ำมีเนียมนะแล้วก็พัดลมพัดลมถอดฟรีปั๊มออกใส่พัดลมไฟฟ้าให้เรียบร้อยแล้วนะเห็นไหมเป็นพัดลมไฟฟ้าหมดแล้ว แล้วก็ข้างหน้าเนี่ย ข้างหน้ามีอินเตอร์คูลเลอร์ให้ข้างหน้าเลย สวยงามแรงบอกเลยคันนี้แรง ขับง่ายขับง่ายบูทมาไว เนาะรถประหยัดน้ำมันรถเดินแบบเนียนๆได้เลยนะครับผมอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพันเข้าให้พันสายให้สายแมปตัวนี้น่ะ นะครับผมไม่มีอะไรเนาะโบก็จะดีไม่แน่นไม่มีควันไม่มีไออะไรนะครับผมปกติเลย รถขี่ดีเลยนะครับแล้วก็มีท่อระบายไอให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ปั๊มยงปั๊มแยกมีครบครบหมดแล้วคันนี้จบแล้ว Nissan Navara คันนี้นะเดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะ เครื่องเงียบเลยนะ เงียบกริบเลยไม่มีข้อไม่มีเขกไม่มีอะไรเลย นะ โอ้ นะ นิดนึงก็ตามปกติของรถ common rail อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ไอจนน้ำมันกระเด็นปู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 อะไร common rail มีไออยู่แล้วนิดเดียวนะแต่ไม่ใช่น้ำมันกระเด็น นะครับเห็นไหมปกติจูน อี จี อาร์ ให้เรียบร้อยแล้วจูน remap ให้เรียบร้อยแล้วไม่มีควันแรงแบบไม่มีควันเดี๋ยวไปดับเครื่องฟังกัน กระจกไฟฟ้าขึ้นลงได้ทั้งสองบานนะครับผมนะครบหมดแล้วพร้อมใช้งานแรงไม่มีควันประหยัดน้ำมันสีสวยล้อยางครบหมดแล้วเครื่องเสียงมีจอมี ไม่ต้องทำอะไรแล้วพี่เอาไปใช้งานได้เลยผมจูนให้แบบว่าขี่ดีเลยประหยัดน้ำมันแล้วก็แรงด้วยนะแล้วก็ครบครบเซตหมดแล้ว อินตรงอินเตอร์มี โบดีแม็กสามพันแล้วไม่ต้องไม่ต้องกังวลว่านาวาร่าจะเทอร์โบพังนะครับคันนี้เขาตัดปัญหาใส่โบดีแม็กสามพันให้แล้วท่ออินเตอร์มีครบสีเธอครบเอกสารชุดโอนครบนะครับผมคันนี้ราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทไม่แพงสำหรับนาวาร่าที่ทำครบขนาดนี้ผมบอกเลยว่าผมทำคันนี้ไปหมดหมดประมาณห้าหมื่นอะ เอาเฉพาะของที่ใส่เข้าไปนะหมดประมาณห้าหมื่นแล้วก็ช่วงลงช่วงล่างก็ปกติเซ็ตให้เรียบร้อยหมดแล้วพร้อมใช้งานได้ทันทีเลยนะครับใครสนใจใครที่หานาวาร่าอยู่ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี สีฟ้าทั้งสี่วงเลยนะทั้งสี่ดวงเลยนะสวยกลางคืนก็สวยกลางวันก็สวยนะครับผมก็ใครสนใจนาวาร่าคันนี้ก็ทักมาแล้วกันครับผมคันนี้เรารับประกันการโอนผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับผมซื้อรถที่นี่เล่มเอกสารครบทุกคันไม่มีปัญหาเรื่องการโอนนะครับผมก็เครื่องเกียร์อ๋ออีกอย่างหนึ่งคลัตช์ชุดคลัตช์เปลี่ยนให้ใหม่แล้วคลัตช์กับหวีคลัตช์เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับผมก็สนใจก็ทักมาแล้วกันรถสวยๆอย่างเงี้ยครบจบจบพร้อมใช้งานแล้วไม่ต้องทำอะไรเพิ่มอีกแล้วก็ทักมาได้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ขับขี่กันว่าเป็นยังไงนาวาร่าอ่ะไป โอ้รอบฟาดเลยอ่ะ โอ้ขี่ไม่ได้เลย <laughs> นะฮะ ยี่สิบนะครับผมยี่สี่ ยี่ห้า พอแล้วนะครับผมก็ที่เหลือก็ไปลองเองนะครับขับใช้งานก็ขับปกตินะครับเราจูนเราไม่ได้เค้นแรงอะไรมากมายคันนี้แต่ว่ามันดีที่เทอร์โบเขาเปลี่ยนเป็น ดีแม็ก สามพันมาแล้วนะมันเลยติด boost ได้ง่ายติด boost ไวนะครับผม นะ จะขับเกียร์หกอันนี้เกียร์หกนะ กดก็มาเลยนะครับไม่ต้อง change เกียร์นะอัตราเร่งดีประหยัดน้ำมันควันไม่ดำด้วยนะครับผมคันนี้ใครสนใจก็ทักมาแล้วกันนะครับผมคันนี้จูนให้เนียนๆใช้งานง่ายๆอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูอีกนิดนึงอ่ะเดี๋ยวตอนเลี้ยวถ้าเลี้ยวเลี้ยวแล้วเกียร์สามออกมานะ อ่ะกดนิดนึง รอบเครื่องขึ้นเร็วมากนะครับ boost มาเร็วรอบเครื่องขึ้นเร็วประหยัดน้ำมันนะแล้วก็เราไม่ได้ boost เยอะเรา boost แค่ยี่สิบยี่สิบสองไม่เกินยี่สิบห้าเครื่องเหนียวเหนียวใช้งานได้นานๆเลยนะครับผมก็คันนี้จบแล้วนะ step นี้ขี่ใช้งานได้แล้วก็ควันไม่ดำนะครับผมอัตราเร่งดีครับไม่เหนื่อยไม่หน่วง รถปกติเลยนะ อ่าอันนี้ขับในเมืองให้ดูนะเดี๋ยวเลี้ยวไฟแดง เดี๋ยวขับแบบปกติคันนี้ อ่าเลี้ยวเกียร์สองนะครับผม อ่าเลี้ยวนะชะลอเกียร์สอง แต่ขับปกติก็ได้รถไม่ได้กระเด้งกระเด้าอะไรนะคันเร่งไม่ได้ไวขนาดนั้นเราจูนให้คันเร่งให้ขับใช้งานก็ได้ นะหรือจะกดเลยก็ได้ กดนิดนึงนะ เห็นว่า โดดไปเลย <laughs> ก็สนใจอยากได้รถที่มันวิ่งดีแบบนี้ก็ทักมาแล้วกันนะครับผมก็คันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมรอเจ้าของใหม่อยู่นะครับไปแล้วครับ